อ่าสวัสดีครับผมอ่าตาหนุ่มมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับผมเอ่อพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ในช่องของเอ่อ Tanum Channel นะครับผมอ่านะครับฝากก่อนที่สิเข้าคลิปนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อครับเด้อ เนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ อ่าจากเมืองนอกนะครับแล้วก็เมืองไทยเนาะ นะครับที่เขามาให้กำลังใจกันนะครับที่พร้อมที่จะทำคลิปนะครับอ่ะมื้อนี้นะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับยายงามพร้อมนะครับผมเนาะมื้อนี้กับผู้ดีเอ่อหาใบเกิดของ เจ้าเอ่อตุลาเห็นแล้วนะครับผมน้ำเสื้อที่ใส่นะครับของตุลาก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นกระทิงแดงนะครับ SK ห้าสามห้า ตัวนี้เลยนะครับผม อายุเพิ่นก็ได้ว่างเอ่อปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นสองรอบสามรอบแล้วนะครับผมอ่ะนะครับตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เอ่อ นี่ครับตัวนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นยายงามยายงามตัวนี้นี่ เลี้ยงมาจากปีแล้วยายงาม
มาจากอะไรลืมแล้ว
<laughs> ยายงามเราก็ลืมแล้วนะครับบางปีนี่แหละนะครับปีกว่าๆฮอดอยู่บ่ยายงามฮอดอยู่เนาะอ่าความสูงของเพิ่นเนาะ
เข้า
เกือบซ้ำกับยายงามแล้วนะครับเบิ่งความสูงของเพิ่นนะ นะครับท้าย ท้ายบรรท้ายเพิ่นกับยายงามนะครับยายงามอาจจะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับงัวงัวกับประมาณนี้นะครับสูงกับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับตัวนี้กับงัวได้วางปีนะครับยังบ่ฮอดสองปีนะครับนี่ครับความสูงของมันเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวเอ่อกระทิงแดงนะครับเป็น SK ห้าสามห้า นะครับตัวนี้เนาะนี่นะครับเบิ่งเลยครับพี่น้องของ น้ำเชื่อของวิลัยฟาร์มนะครับตัวนี้เนาะเป็นตัวเมียด้วยครับเด้อตัวนี้นะ เนาะ เบิ่งเลยครับผม เนาะ นี่ครับ มันขึ้นสองรอบแล้วนะครับเอ่อยายงามว่าขึ้นสองรอบแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะ อ่านะครับผม อ่าเดี๋ยวผมใช้เบิ่งเบิ่งรอบๆเด้อฮู้ครับตัวนี้มันฮู้ฮู้ อ่านะครับเดี๋ยวผมใช้เบิ่งรอบๆเนาะตัวนี้เป็น SK ห้าสามห้า นะครับ จาก เอ่อเดี๋ยวนะครับ กระทิงแดงนะครับจากวิลัยฟาร์มนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ชื่อเจ้า ตุลานะครับผมเพราะว่ามันเกิดเดือนตุลาเนาะตัวนี้นะครับ ผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วตัวนี้นะครับกระแดงประมาณนี้นะครับ หน้าตาเพิ่นกระเบื้องเลยครับคือกันอยู่บ่นะครับหน้าตาเพิ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าตาเพิ่นเนาะ นี่แหละครับผมนี่แหละครับ ของวิลัยฟาร์มนะครับ โฆษณาให้ฟาร์มเพิ่นพร้อมนะครับ เป็นเจ้ากระทิงแดงนะครับเป็น SK ห้าสามห้า นะครับตัวนี้เนาะอ่าจักคือบ่คือนะครับผมเบิ่งเอาโลดนะครับพี่น้อง เนาะ นี่แหละครับผม แม่ก็ตั้งชื่อให้มันตุลานะครับผมตัวนี้เนาะ อายุเพิ่นกะ เกือบสี่สองปีแล้วนะครับปีกว่าแล้วนะครับขึ้นมาสองรอบแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับงัวแม่สาวเด้อตัวนี้เคยออกรีวิวเคยหยังเคยออกเอ่อผมทำคลิปเพิ่นนะครับ กะสองรอบแล้วนะครับตัวนี้ครับ เนาะ เบิ่งเอาครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรูปร่างลักษณะเพิ่นเด้อครับเด้อว่าเป็นจังไดเนาะ นี่ครับจะให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ อ่าเต้านมกับสี่เต้าเนาะสวยงาม นะครับ งัวแม่สาว นะครับท้องก็ยังว่างอยู่นะครับ ขึ้นสองรอบสามรอบแล้วนะครับผม เบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดราคาด้วยครับเด้อผมไม่ได้ขายด้วยครับเด้อแค่ เอ่อมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อนะครับผมเนาะอ่าเพิ่นยืนตรงๆแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าผมบ่มีไม้เก่าเนาะถ้ามีไม้เก่ามันจะยืนนิ่งๆเลยนะครับผม กะประมาณนี้นะครับนี่ ครับเทียบให้เบิ่งเลยครับผมตัวนี้เนาะ อืมนะครับเบิ่งใกล้ๆนะครับหน้าตาเพิ่น ประมาณนี้นะครับผม เนาะ นี่แหละครับแข้งขากับบริทกบริถอนด้วยครับเด้อ นี่ครับ แข้งขาเพิ่นกีบ นะครับ ครับให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลย งามบ่งามก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแดดก็แห้มนะครับผมก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นะมื้อนี้ก็ว่างเว้นจากงานแล้วนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเฮาที่ติดตามนะครับเพื่อนฝูงหมู่เฮานะครับ ที่ติดตามที่ให้กำลังใจตาหนุ่มเด้อ นะครับตั้งแต่สงกรานต์มาแล้วนะครับผมก็พยายามลงคลิปหลายต่อหลายคลิปนะครับเนาะยังให้ พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ ก็พยายามถ่ายในชุมชนเฮาแน่นะครับผมชุมชนที่อยู่ทะเลแน่นะครับ เป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากชุมชนอื่นนะครับ กับทะเลเฮานะครับเนาะอ่านะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ การเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นคล้ายๆกับงานรักของครอบครัวผมเลยครับเลี้ยงงัวกะ กะเลี้ยงไว้ขายนะครับมีคนให้ราคามาดีผมก็ขายนะครับแม่ก็ขายเนาะ กะตัวนี้ถ้าได้ราคาดีก็สิขายอยู่ครับกะลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับผม เนาะนะครับใส่น้ำเชื่อของตัวนี้เด้อครับเด้อ เป็นของวิลัยฟาร์มตัวนี้แหละครับ เป็น SK ห้าสามห้า นะครับกระทิงแดงเนาะครับเนาะ อ่าคือบอกคือกระเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่ะช่วงนี้ผมกับบริพาพี่พาน้องเฮาไปตลาดงัวควายเนาะครับเนาะ เนาะผมก็ย่านโควิดนะครับขอแต่ไปถ่าย เอ่อในคอกเอ่อในคอกเอ่อเขาดีกว่าเนาะในคอกที่เจ้าของคอกที่มีงัวงามๆนะครับผมก็จะไปขอเขาถ่ายนะครับเพื่อทำเป็นคลิปออกมานะครับเพื่อให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับผม สำหรับเพื่อนๆชาวงัวนะครับชื่นชอบในการเลี้ยงงัวนะครับผม บ่บ่แม่ว่าสีสายเนื้อสายคุ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็สิพยายาม ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะ นะครับผม อ่ะมื้อนี้กะ นี่แหละครับมารีวิวงัวเนาะรีวิวเอ่อเจ้าตุลานี่แหละครับผมเนาะพอดีหาใบเกิดเพิ่นเจอแล้วนะครับเพิ่นใส่ เอ่อน้ำเชื่อมตัวนี้แหละครับผมเป็นกระทิงแดงนะครับ SK ห้าสามห้า นะครับผม นะครับจากวิลัยฟาร์มนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับก่อนจากกันมื้อนี้นะครับกะ ฝากเน้นย้ำอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับเอ่อพี่น้องเฮานะครับที่ออกต่างจังหวัดนะครับพบพบปะหมู่พวกนะครับ กะโควิดนะครับโควิดช่วงนี้กะระบาดค่อนข้างหนักเลยนะครับภัยกะเริ่มเป็นกันเยอะแล้วนะครับเป็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมกับพยายามเนาะ เอ่อคนที่เป็นนะครับกับพยายามรักษาตัวกักตัวนะครับให้ครบสิบมื้อนะครับไปรายงานตัวอยู่ เอ่ออนามัยก็ได้นะครับผมเนาะคุมื้อนี้กะมันก็บ่ได้ร้ายแรงปานใดหรอกครับผมเนาะ กะ มันกะ เฮาก็ฉีดยาครบ เกือบซุคนแล้วเนาะมันก็เลยบ่บ่ค่อยร้ายแรงปานใดเนาะบ่คือเมื่อก่อนที่มันมาแรกๆเนาะมันลงปอดนะครับมันร้ายแรงเนาะเดี๋ยวนี้ก็หมอก็ให้แค่ยาพารามานะครับแล้วก็ฟ้าทะลายโจรมานะครับอยู่เอ่อที่ทำงานผมก็เป็นหลายคนแล้วนะครับแต่ตัวผมก็ยังบ่เป็นนะครับ เอ่อเขาก็ให้กักตัวแล้วก็รักษาตัวนะครับสิบมื้อนะครับผมแล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้คือเก่านะครับแล้วก็กลุ่มที่เสี่ยงนะครับก็ ให้กักตัวนะครับผมที่ใกล้ชิดผู้ป่วยนะครับเขาให้กักตัวเนาะ ผมกะ ที่ทำงานก็เป็นนะครับก็ถือกักตัวสิบมื้อแล้วนะครับผมเนาะก็ยังไปทำงานคือเก่าอยู่นะครับผมเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับให้ระวังนะครับผมให้ระวังไปทางใดกะ พยายามปิดปากนะครับพยายามล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ดุๆนะครับผม เนาะสำหรับคนที่ยังบ่เป็นก็ดีนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็รักษาตัวต่อไปนะครับถ้ารักษาหายแล้วก็มันก็สิบ่กลับมาเป็นได้ อันโรคโควิดตัวนี้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเนาะ อ่ะครับผมคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับมีแค่นี้แหละนะครับที่ผมสิถ่ายคลิปออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับบ่มีหยังหลายดอกครับก็ถ่ายแค่ในคอกงัวเฮานะครับ และก็ เอ่อบริเวณรอบๆนะครับ พาไปเบิ่ง เขาปลูกนั่นปลูกนี่นะครับพาไปเบิ่งเขาเอาปลาแน่นะครับแล้วก็สิพาไปลงหนองหานแน่นะครับผมอ่ะคอยติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผมโชคดีครับมันๆครับพี่น้อง